เมยไปดูหนังโรแมนติก
เมยไปดูหนังตลก
เฮ้ยเมยชอบหนังโรแมนติก
เมยชอบหนังตลก
ไปดูกับเขานะเมย
พอแล้ว ดูมาทั้งสองเรื่องนั่นแหละ
บนโลกนี้ยังมีความสัมพันธ์ที่ยากกว่าแม่ผัวกับลูกสะใภ้ ก็คงจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแฟนกับเพื่อนสนิท
ไป ผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย
ไปดูโรแมนติกก่อน
บ้า
จำห้ามจำ
มันเล่นจำจีอะไรเนี่ย
ให้จี้เหรอจ้ำจี้มะเขือเปราะแปะกะเทาะ หน้า แว่น
แน็กแป๊บนึง ถึงเวลานัดของแตมแล้วว่าเดี๋ยวเมย์ขอไปหาแตมแป๊บนึงได้ไหม
ทำไมอะเมย ผมอุตส่าห์ได้หยุดยาวทั้งทีอะ คุณมีเวลาให้ผมแค่นี้เองเหรอ
แน็กก็รู้นี่ว่าแตมไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะอีกอย่างแตมก็ไม่มีแฟนด้วยอ่ะขอไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวตอนเย็นก็กลับ นะ
ไม่อะ
แป๊บเดียว ฮัลโหลแตมกำลังรีบไป ตั้งแต่มีแฟน ฉันก็ไม่รู้อีกเลยว่าควรให้เวลากับใครมากกว่ากัน เพื่อที่จะไม่ให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกลำบากใจ
เมยเดี๋ยวเรากิน ข้าวกันเสร็จ เรากินวาฟเฟิลไอศครีมปะ เมย เมย แกเลิกอยู่กับแฟนทั้งวันทั้งคืนได้ไหม กว่าแกจะออกมากินข้าวกับฉันได้อะ ยังมาคุยกับแฟนอีก นี่ยังเล่นโทรศัพท์อีกเหรอ
ไม่เล่นนะก็ได้ มิกี้ว่าอะไรนะ เชอแตม แน็กเขาอยู่แถวนี้พอดีอะ ให้เขามานั่งชิลกับเราได้ไหม
ก็นั่นไงมานั่งแล้วไง จะถามฉันทำไม
งั้นให้แน็กเข้ามานั่งกับเราที่นี่นะ
ไม่ได้อ่ะ ถ้ามีเขาต้องไม่มีฉัน ถ้ามีฉันต้องไม่มีเขา
แตม
ไม่ครับ ทำไมเพื่อนคุณต้องโมโหใส่ผมอีกแล้วอ่ะ มันหมายความว่าไงเนี่ย วันวาเลนไทน์ทั้งทีอ่ะ ใครก็อยากอยู่กับแฟนป่ะ เฮ้ย หรือว่าเอางี้ไหมอ่ะ เราลองหาแฟนให้เพื่อนคุณดูไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะ ฉันก็อยากเห็นเชอแตมมีแฟนแล้วอ่ะ ไม่อยากให้นางอยู่คนเดียว
เพื่อนเราสวยมากเลยด้วย
จริงเหรอ
ขอโทษนะวันนี้มาสายอ่ะ เชอแตม คนนี้พี่ท็อปนะเพื่อนของแน็ก
ท็อป นี่เชอแตมนะเพื่อนฉันเองโสด
คุณแตมครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ
ทุกคนวันนี้ฉันมาสายอ่ะฉันขอเป็นคนเลี้ยงแล้วกันนะ เก็บตังค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจ่ายเอง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เชอแตม หยุด แกไม่ชอบผู้ชายคนนั้นเหรอพี่ท็อปอะ หรือว่า เป็นเพราะแน็กใช่ไหม ฉันขอถามแกหน่อยสิ ทำไมแกถึงไม่ชอบแน็กขนาดนั้นน่ะ
เมยมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ฉันก็แค่น้อยใจแกอะ ตั้งแต่แน็กเข้ามา แกก็ไม่ค่อยสนใจฉันเลย แต่แน็กเขาก็เป็นคนดีนะ ดีกว่าแฟนเก่าแกเยอะเลยอะ แฟนเก่าแกไม่เคยที่จะสนใจแกเลย
ฮัลโหลพี่โก เรามาดูหนังด้วยกันไหมคะ
พี่ไม่ว่าง
แต่วันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์นะเราต้องใช้เวลาด้วยกันสิ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ว่าง นี่เมย์ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
เมยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันอะจะไปดูหนังเป็นเพื่อนแกเองฉันจะพาแกไปดูหนังตลกแกจะได้ยิ้มเยอะๆไง ไปไปกันเถอะ
เมื่อไหร่พี่โกจะมาเนี่ย
นี่เมยแกยังนั่งรอเขาอยู่เหรอ ร้อนก็ร้อน อ่ะฉันซื้อน้ำมาให้ ไปะเดี๋ยวฉันไปส่ง อืม แกนี่นะ นิดหน่อยแก
เช็คบิลนะครับ
เมย วันนี้คุณมาสายอ่ะงั้นคุณจ่ายแล้วกันนะ
เมยไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เรียบร้อยค่ะ
ทุกช่วงเวลาที่ฉันเสียใจ ก็จะมีเชอแตม ที่คอยอยู่ข้างๆ แต่ว่าตอนนี้ฉันก็หวังว่าจะมีใครสักคนที่จะสามารถดูแลเขาให้ดีแบบนี้
เมย คุณจะไปส่งเชอแตมกลับบ้านก่อนไหมอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ฉันกลับเองได้
เอ่อคุณเชอแตมครับ งั้นเดี๋ยวให้ผมไปส่งไหมครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันจะไว้ใจคุณได้ไงอ่ะ
เอ่อ
เออ หรือว่าฉันจะอยู่ต่ออีกหน่อยก็ได้นะ
งั้นเราไปดูหนังกันเนาะ
อืม